ครับมาดูข้อ100นะครับแหมข้อ100โอ้โห ครับก็ตามนี้ดูอลังการดี สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือเวลาลบเจอลบ1ลบเจอลบเป็นบวก1ครับอันนี้จริงๆมันเป็นเนื้อหามัธยมนิดนึงแต่ว่าพี่ปอสอนในเพจเยอะมากเรื่องสมการถ้าน้องๆอยากดูน้องๆไป search คำว่าสมการนะครับอ่ะโอเคตัวนี้ลบ เจอลบ ครับ นี่ ลบลบ1ก็เป็นบวก1พี่ป๊อปก็จะกลายเป็น1ลบ ลบ1ส่วน1บวก1หารด้วยนี่ครับ ลบ1ส่วน1ได้ลบ1อะไรหารด้วย1ก็ได้ตัวเดิม ลบด้วย1ส่วนด้วยลบ1จะบ้าอะไรกันเยอะแยะลบด้วย1ตกใจ ครับตัวนี้คือ2ครับอ่ะแล้วก็นี่ไงลบเจอลบเป็นบวกพี่ป๊อปจะกลายเป็น1บวก1ส่วน2ส่วน ลบ2หารด้วยลบ1ลบหารด้วยลบได้บวกครับลบ2หารด้วยลบ1ก็ได้2ครับ2ลบด้วย1ครับ2ลบด้วย1ได้1ก็จบไปข้างล่างตัดจบครับข้างล่างคือตัดจบไปเลยแล้วก็1บวก1ส่วน2ก็ได้1เศษ1ส่วน2หรือถ้าตอบเศษ3ส่วน2ก็โอเคก็แล้วแต่นะครับไหนๆไปถึงข้อ100เราเดินทางมาด้วยกัน100วัน100ข้อแล้วอวยพรหน่อยอวยพรขอให้ลูกศิษย์ทุกคนของพี่ป๊อปแล้วก็ผู้ปกครองหรือว่าอะไรก็ตามที่ติดตามมาตลอด100ข้อติดตามเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปติดตาม TT TikTok คณิตศาสตร์พี่ป๊อปนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับก็ทำดีได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้ประเทศไทยเราดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเจอกันซีซั่นถัดไปปีหน้านะครับโอเคสวัสดีครับทุกคน